สวัสดีครับ พบกับ YONJUNG Channel นะครับ ช่วงนี้เป็น อี พี ที่สามนะครับ Happy Birthday นะครับพ่อลูก ก็เดี๋ยวผมเพลงเขาปิดแล้วผมจะไปถ่ายข้างนอกกันนะครับ ถ่ายเด็กๆเล่นน้ำกันครับ เดี๋ยวตามไปดู โอ้โห ตอนนี้เชฟมาร์คทำรอบ
No, still cooking.
ที่สาม
Yes.
<laughs> ทำรอบสามนะครับ อร่อยมาก อันนี้นะครับ ชีสสเต็ก
Cheesesteak King. <laughs>
เออ
Learned from Philadelphia.
ดูหน้าตาชีสเค้กนะครับ เนี่ยใส่ไส้ขนมปังนี่อร่อยมาก เมื่อกี้ผมกินไปอันหนึ่ง นี่นี่เป็น ทำรอบที่สามนะครับ หมดไปสองรอบแล้ว เดี๋ยวไปดูเด็กๆเล่นน้ำแป๊บนึง นี่ไงครับ อิ่มกันแล้วเหรอนั่งปรึกษาอะไรกันครับ
กำลังพูดพูดถึงเรื่องความแก่
เด็กเรียนน้อยแล้ว
ไปลงลึกไม่ได้พี่
ไปเลย
ไม่เป็น
ก็อ๋อ ผมดำได้แล้วสามวันโผล่มาอืดเลย ครับนี่เป็นเด็กๆเล่นน้ำครับ นั่นเด็กอะไรนะเด็กอะไรนะอันนั้นเล่นกับเด็กๆครับไปปลอมกับเด็กๆทำไมวะเนี่ย อ่า อ้าวลูกสาวจ้ำแล้ว ได้กินน้ำหรือเปล่าอิ่มแล้ว
Kim wants to try to get her son here. It'll take like eight to ten years.
นะ
ฮัลโหล
นี่เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับนี่สระบ้านลุงมิกนะครับนี่เจ้าของบ้านครับเนี่ย นี่เจ้าของบ้านนะครับนี่เจ้าของสระ
ครับครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับครับครับ เปิดให้เล่นอันนั้นก็เป็นสวนหลังบ้านแกนะครับจากข้างนอก นี่ครับ ครับตอนนี้เราก็ นางเอกสาวของเรากำลังจัดเค้กนะครับ นี่
แม่หนูถามว่า
โอ้เค้กสวยดีนะครับ
หลังบ้านไม่มีสระว่ายน้ำเหรอบอกแม่จะลงทำไมสระว่ายน้ำวันนั้นแค่ลงกับหลานที่บ้านเป็นไข้แม่จะลงทำไม
อืม
แม่อยาก วันนี้ ก็หลานก็มาก็มาอยู่ วันนั้นเนี่ย หลานยังไม่ทันอะไร
Uh, how do you want to put the candles on there? Or you don't care? Okay.
ตามใจนางเอก
เออคิดไม่ออกเอาไงดี
ตามใจนางเอกนะ
อืม
ตัวนั้นก็ได้จะได้ไม่สว่างไสวตรง Happy Birthday
ก็เมื่อก่อนหนูเนาะก็พ่อกับแม่หนูก็เป็นผู้ปกครองเพราะลูกหนูเรียน
นี่ครับกำลังจัดเตรียมเค้ก ช่วงนี้เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันสนุกสนานเราก็เตรียมเค้กไป เดี๋ยวรอบเย็นจะมี ปาปายานะครับนี่ส้มตำ
เขาไปเรียนเขาออก เขาไปเรียนอยู่กับแม่หนูถึงป หกเสร็จแล้วเขาไม่ได้ทุนไปเรียนเชียงใหม่ โรงเรียน น่าจะมีโรงเรียนอนุบาลโรงเรียน เขาไปสอบได้เขาก็ได้ทุนเรียน ได้โรงเรียนเสร็จ ทีแรกเขาตั้งใจจะไปเรียน จุฬาภรณ์
ห่างกันเป่าเป่าไม่หมดนะ
จะได้สนุกไงเด็กๆเขาชอบเป่าเค้กไง พอแล้วแหละ อืม
ขณะนี้เราก็กำลังจัดเตรียมเค้กนะครับที่นี่อันนี้นางเอกของเรามาจากชลบุรีนะครับ ส่งตัวมาจัดหน้าเค้กโดยเฉพาะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาของที่รถก่อน โอ้บรรยากาศข้างนอกยัง สว่างไสวเลยครับพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินไปไหนเลย ร้อนมาก อืมร้อนมากครับ มาเอาของกันครับ ของอยู่ในรถ ของที่จะให้ของขวัญ เป็นของขวัญของอ่าน้องมาร์คกับน้องรถนะครับ นี่ อืม นี่อยู่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเจอข้างในนะ
You're good. I'll just take it on my phone and AirDrop it to you.
You have it?
Yeah. Just just take your stuff.
I gave her a towel. I said thank you.
Oh, you try to
Yeah.
collect
Day to you. Happy birthday to you.
Just give me a few days ago on the
Day to you. อ่าละครับ
Make a wish, make a wish.
เฮ้ยโอ้ เอ้ย
ถ่ายรูปก่อน daddy เข้ามากันร้อนลูกร้อนอ่ะมาเข้ามาถ่ายรูปพี่ daddy กับ mommy
Picture
โอ้ย เจ้าของวันเกิดล้วงแล้วล้วงแล้ว
แอบหยิบกินข้างหลังนั่นน่ะ เอามือจิ้มกินจิ้มกิน Eat all you can and leave the rest. That's right. Yeah. โอเคแล้วออกมาของทอย
มีทอยด้วย Is it like sing or something? No.
Want me to cut it up inside?
Yes. Oh. Inside. โอ้ย
อ่ารถนี่รับของขวัญหน่อย จิ
What you say? สวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะ
Look inside สวยไหม
What is it? What? Oh my goodness. Look at that.
ว้าว ชุดเจ้าหญิงทั้งนั้นเลย
You like it?
Where's that plastic thing?
In my bag. Wow, look at this.
Wow.
Just like her. Just like
ขึ้นมาหมดเลยเหรอ
Done? You guys done? You can get the
Wow. And the cut? Get the cut.
อืม ดูเค้กน่ากินมาก
Like halfway?
They can come and get more.
เขาชนะใช่เพราะว่าเมื่อวานเพราะว่าพวกพี่เขาก็ซักแยกเออพวกที่มาจากออร์แลนโดนะพี่
มาของพี่โบนัสเร็ว
อ้าวได้ของขวัญอีกแล้วอ้าวของใครเอ่ย
You almost got the same thing as the นักไก่ Almost, almost near.
You don't have anything, anybody at home, so. Oh my gosh. If I say I'm gonna eat, I'm gonna eat more.
All right, sounds good.
Full already.
I want this
แม่เมื่อกี้ก็
เอ็มพี่กินแซนด์วิชมากไปสองอัน
ถึงเวลาแจกเค้กเด็กๆแล้วครับ
No, thank you.
เออกินแล้วหิว
เด็กๆขึ้นจากน้ำกันหมดแล้ว เด็กๆไปเอาเค้กนะครับ เค้กข้างในครับ ตัดเรียบร้อยแล้วครับ
เอาไปให้เด็กๆไปเอาเค้กกันได้นะใช้มือสิลูก
Like some cake?
โรมิกได้อีกแล้ว
I like it a lot.
เอาโรมิกนั่งนั่ง It's okay.
That'd be good. That's good. Thank you.
Just looking at the card there.
ไม่มา
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mark. Happy birthday to you.
Thank you.
Albert us alone here.
Help me. One more.
Yay!
Thank you so much.
ว้าว
All right.
ตอนนี้กองเชียร์จะให้ผมไปลงเล่นน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเป็นหรือตายนะ ผมเคยดำดำนานที่สุดคือสามวันละโผล่ขึ้นมานะครับอืดแล้วครับ นานสุดนะครับ <laughs> สามวันโผล่ขึ้นมาเนี่ย ผมดำอืดมากนะครับ เดี๋ยวจะให้อ่าตากล้องผมถ่ายให้นะครับ ผมจะลงเล่นน้ำเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เล่นน้ำในที่อเมริกานะครับ ดูกันก่อนดูกันก่อนจะถอดเสื้ออีกจะโดดทำไมแล้วก็ลงที่ตื้นๆก่อนแว่นตาอีกหายแล้วมันจะเห็นน้ำเหรอทำไมตื้นขนาดนี้
เอาก็ลอยได้นี่ มันกบเลย แล้วไปไปลึกด้วยนะ ไปลึกด้วยนะ ท่านผู้ชมดูเอานะครับ
ไม่ same dog
เหมือนกบตะเขียดอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาลอยคอกันไงอ่ะเบายังไงวะอย่างก็
ขาเหมือนทีบจักรยาน เออ
ต้องทำตลอดเลยเหรอ
ใช่
ไม่เหนื่อยตายหาเหรอ
ขาเหมือนทีบจักรยาน
ทำไม
ก็ว่ายได้ เออทำเป็นตัว
นี่ถึงตื้นยังเนี่ยโอ้จะตื้นเลยวะเนี่ยน่ากลัว
It's your leaf in there. Mm.
Phone?
Too very big.
Yeah, it's nice looking pool.
Yeah.
ร้านเรา มันจะได้
ปอมแปมปอมแปมถ่ายนักไก่ดีกว่า
เอ้ายังไม่กลับ ป่าตั้งใจตัวนั่นตัวนั่น
ตัวนี้ก็ง่าย
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งเนี่ยลุงมันมีสีส้มด้วยน่ะ
เงินมัดแขวน
ลงมาแล้วลุงลงมาแล้ว
ลุงเห็นแล้วก็อิจฉาดิ
โอ้บอกจะใส่เสื้อ
จะลุงทำไมดูมองอย่าง
ใช่อะไรวะถือกล้องก็ไม่เป็น มันก็จะหมุนของมันเขาเองอะนะ
มันไม่หมุนตามอ่ะ
มันมีตัวกดตรงนั้นไง
มันไม่หมุนอ่ะ
เป่าเค้กนะ
น่าหาตัวไม่เจอน่ะน่ะเออ
ข้างในนั่งสับมะละกอ
เอ้า
เขาจะกลับบ้านแล้วเนาะ
เออ
เพราะเราก็ช้ากันนะ
เอาจะกลับแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวเอาเอานี่ให้เขาสปาเกตตี้
น่ะสปาเกตเตล
ลุงมิกไอ้นี่
ใช่
เห็นแกเปลี่ยนกางเกงอยู่เมื่อกี้
แกเปลี่ยนมาเล่นกับพี่ยนต์เด็ก
พี่ยนลงไหนพี่ยนบอกว่าจะไม่ลง
นั่นเด็กลุงมิกชวนเด้
ไม่มีเพื่อน
ลุงมิกไม่มีเพื่อนเล่นนะ ดำน้ำติ๊กๆได้เดี๋ยวหูกระดับหัว
นักไก่ตรงนั้นลึกไหม ลึกเท่าไหน
ยังไม่เคยลง
<laughs> อ๋อ โอเค ลึกอยู่สะ บื้อ
ไปอีกรอบแล้วก็จะออกแล้วนะ
ตรงนี้ก็ยังลึกอยู่นะ
อ๋อ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เออ ก็เท่าคางอ่ะแหละใช่ไหมเท่าคอ
เอาคางตรงนั้นน่ะท่วมหัวเลย ขึ้นอย่างนี้เลย
<laughs> โอเค
เล่นน้ำต้องเล่นเวลา
พอแล้วถ่ายอะไรเยอะแยะมีสองคน